I am proud.
กดติดตามตรงนี้ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am เพียงฟ้าค่ะ วันนี้แม่ไปได้สปินเนอร์มาใหม่ตัวหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นแบบมีไฟ แปด step นะคะ เป็นรูปแบทแมน ซื้อมาในราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แม่เห็นว่ามันถูกดีก็เลยลองซื้อมารีวิวให้เด็กๆดูกันนะคะ เดี๋ยวลองมาแกะดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามันสามารถเล่นไฟได้ แปด step เหมือนที่เขาบอกไว้จริงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเล่นก็กดตรงปุ่มไฟนะคะ มันก็จะมีไฟขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็น step ที่หนึ่งนะคะ ก็หมุนสวยดีนะคะ จะเป็นไฟสลับสีออกมาค่ะ มาดู step ที่สองกันดีกว่าค่ะ ก็กดปุ่มไฟอีกด้านละหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้ไฟอีกรูปแบบหนึ่งออกมานะคะ แบบนี้เวลาหมุนแล้วตัวไฟจะออกมาเป็นเส้นๆสลับสีกันนะคะ step ที่สามก็กดเพิ่มระดับไปอีกข้างละหนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นไฟสลับสีแบบช้าๆนะคะ สวยดีค่ะ จะเห็นสีที่สลับกันค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะแบบนี้ ลองหมุนดูดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นไฟลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ มาดูแบบที่สี่กันดีกว่าค่ะ แบบที่สี่ก็คือใช้ไฟ step ที่สาม หนึ่งข้างคู่กับไฟ step ที่หนึ่ง หนึ่งข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ไฟทั้งสองข้างก็จะไม่เหมือนกันค่ะ เวลาหมุนก็จะได้ไฟลักษณะแบบนี้นะคะ มาดูแบบที่ห้ากันต่อค่ะ แบบที่ห้าใช้ไฟ step ที่สามคู่กับ step ที่สองนะคะ จะได้ไฟแบบนี้นะคะ เวลาหมุนก็จะมีลักษณะไฟเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็สวยนะคะ เหมือนกับว่าจะมีไฟหลายๆรูปแบบมาสลับกันค่ะ มาดู step ที่หกกันต่อเลยดีกว่าค่ะ แบบที่หกใช้ไฟแบบที่หนึ่งคู่กับไฟแบบที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาหมุนก็จะเป็นไฟลักษณะแบบนี้ค่ะ มาดู step ที่เจ็ดกันดีกว่าค่ะ มันก็จะเหลือ สอง หนึ่ง กับ สาม สอง ซึ่ง สอง หนึ่ง กับ หนึ่ง สอง มันก็ เหมือนกันนะคะ แล้วก็ สอง สาม กับ สาม สอง ก็เหมือนกันอีกค่ะ สรุปแม่ว่ามันได้ทั้งหมด หก step นะคะ ส่วน แปด step ที่เขาระบุมาเขาคงใช้หลักการทางคณิตศาสตร์คำนวณนะคะ แต่ลองสลับสลับดูแล้ว มันก็คล้ายกันหรือว่าเหมือนกันเลยนั่นแหละ อีก สอง step นะคะ แต่ว่าได้ หก step ในราคา เจ็ดสิบ บาท แม่ก็ว่ามันก็คุ้มอยู่นะคะ สำหรับคนที่ชอบความสวยงามนะคะ ลืมบอกไปว่าตัว body ทำมาจากพลาสติกนะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ เล่นง่ายค่ะ จับสะดวก ใกล้จะ สองพัน sub แล้วนะคะ เด็กๆอยากให้เอาแฮนด์สปินเนอร์แบบไหนมาแจกในกิจกรรมฉลอง สองพัน sub ช่วยเม้นบอกด้วยนะคะ แบบไหนที่มีคนเลือกมากที่สุด และแม่สามารถหาได้ เดี๋ยวแม่จะเอามาจัดกิจกรรมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆก่อนใครค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย